ครับวันนี้นะครับเราจะมาเล่นเกมชกมวยกันต่อเลยนะครับ ไม่ต้องต่อกันเลยก็ ไม่ต้องต่อเลยก็ได้นะครับ เรื่องผมต้องขออภัยด้วยนะครับถ้าเสียงคนอื่นมา โอเคเอามันนี่ อืม โอเคครับดูนะครับเออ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 ต่อยต่อยมัน อืม จากนั้นมันก็เสียชีวิตแล้วอือไงล่ะ อืม ไม่ต้องขึ้นมา โอ้ยไม่ต้องขึ้นมาเลย โอ้ยเจ็บหน้า
เน็ตจ้า
มึนเหรอ
ก็
อือ อือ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  อืม อืม ไหวไหมไหวไหมฮะไหวไหม ไหวไหม ไหวไหม ไม่ตอบไม่ตอบแปลว่าไหวอยู่ใช่ไหม ถ้าไม่ตอบแปลว่าไหวอยู่ไหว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 มากเลย อืออือ
D K I
ต่อไป อืม รู้สึกสนุกไหมฮะ รู้สึกสนุกไหม รู้สึกสนุกไหม เว้ย จิกท่าหน่อย โอ๊ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยออกไปออกไป ไปนะเว้ย อุ้ย นี่ อืม อืมท่านี้ต่อ อืม อืม ไม่ตกครับ โอ้ย เราแพ้ครับไม่เป็นไรครับผมแค่ต้องการอัดมันหนึ่งนะ นี่เนี่ยอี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  เตะมันเตะมันเตะมันเตะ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  โอเคครับ ต่อไปนี้นะผมจะมาเล่นแบบหลายๆคนกันเลย โอเค คือตอนนี้ครับผมก็กลายเป็นไอหุ่นยนต์ robot robot นะไม่ใช่ robot เข้ามาดิผมกวนตีนนะผมอยู่ตรงนี้ครับ อยู่ตรงนี้แล้วก็รอให้คนวิ่งมาผมก็พามันผลักมันไปข้างนอก จากนั้นแล้วเราก็จะได้ ชนะอันดับหนึ่ง โอ้โหโอ้โหสองคนนี้ เมามันกันมากเลยนี่แหละ อืม นี่ล่ะ ขายเก่งไหมล่ะอือ แกด้วยอีกคนนึง
แล้วข้าไม่มีระเบิดอีกแล้ว ไม่มีระเบิดอีกแล้ว ไม่มีระเบิด
อืม
ไม่มี ระเบิด
ต้องหลบด้วยนะถ้าเขาเป็นคนวิ่งมา
ไม่มีระเบิด เราไม่มีระเบิด ก็อยากได้ Dark Knight Dead Knight ด้วยนะ แต่ Dark Knight
ดูนะถ้าใครมาตรงนี้ตายแน่
มันยากกว่านะคือ
คนนี้กำลังใส่คนนี้กำลังใส่ กำลังใส่ชะมัดนี่ อุ้ยคนนี้โหดมากเลย โหคนโหดนะเอาเดี๋ยว คนนี้เหลือกี่คนแล้วเนี่ย โอเคครับเหลือแค่นี้เองครับ นี่ไอ้นี่ ตายแล้วเหรอตายแล้วเหรอฮะตายแล้วเหรอตายแล้วเหรอตายตายตื่นที่โอเค นี่ไง เดี๋ยวอู้เกือบตบ หน่อยแน่มันตบมันตบหน้าเรา อันนี้ตบหน้าแล้วครับอืม ไม่ต้องโชว์ผลงานความเท่หรอกแกอะ อ้วนอย่างอย่างกับ
โอ
อย่างกับพยูน
้
อุ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อืม โอเคครับ ผมผมเอาออกแล้วไม่ใช่ว่าเหลือเหลือเหลือสองคนหรือเปล่าเออ ว่าว่ามั่นใจว่าเหลือหนึ่งคน ผมกับมันล้มไปสิ ไม่ล้มเหรอ ไม่ล้มหรอ ไม่ล้มหรอ เลยครับคราวนี้ก็เหลือผมนะครับกับไอ้บ้านี่เออ โอ้ยเจ็บ แต่นี้ผมก็โดนจับอย่างความเร็วแสงดีอี อือ อืมอืม อืออ่ะไม่โดนนะอีเด ไงล่ะ จ้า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  จ้าจ้าจ้าเตะมันเตะมัน อู้ดีนี่นี่นี่ โอ้โอ้ย เดี๋ยวอู้เนื้อเนื้อมันจะโยนเราไปนะครับ ที่ไหนได้แค่บอทโอ้โห เออหนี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 เออเออเป็นไงล่ะ เท่ไหมล่ะ ฮะเท่ไหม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  เท่ไหมบอกมาเท่ไหม ไม่ มันไม่ตอบครับเพราะว่ามันหาเรื่องเรา น่าเจอยาฮะ ดิทำยาสะสมอืมอืมอืม โอ้ยเจ็บหน้า ตัวเราเจ็บหน้าครับอือโอ้ย
เอสดีนะ
โอ้ยเอาอีกแล้วมันจะแบบนี้อีกแล้วอือ อย่างนี้ชอบดิแล้วก็ไปจับหัวมันแล้วก็ค่อยต่อยหน้า เดี๋ยวผมใช้แผนเดิมครับโอเคแบบนี้จับหัวมันแล้วก็ต่อยหน้าอือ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 ต่อยเยอะๆเลยต่อยเยอะๆต่อยให้มันไปเลย อุ้ย จิบชิบแล้วครับ โอ้ยตายอุ้ยไม่ตาย มีเรื่องเหรออุ้ยวิ่ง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 ออกกำลังกายอ้าว โอ้ยอย่างนี้อีกแล้วครับ เกลียดที่สุดเลยแบบนี้ นี่มันบีบคอเราใช่ไหม ฉันไม่ฉันฉันจะเป็น robot ให้ดู ฉันฉันกากแค่ไหนเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวฉันกากมากดูสิกากมากให้กากไหมกากไหมกากไหม
กากมาก ดีมากกะบ้อง
โอ้ย
ฟูเจอ
อุ้ยอุ้ย
ลีเดอร์ โลกีสแตมพีดี
อืม โอ้โหดูมันจัดการแล้วเหรอจัดการแล้วเหรอ
สแตมพีดี
เออว้ายนี่ก่อน อืม
แฮ
แล้วก็ชนะแล้วครับเย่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 
เดี๋ยวสองชั่วโมงกลับนะ
เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะล่ะทุบมัน
ครับผม
อ่ะ ย่อ โอเคครับแค่นี้ก็ เรียนเสร็จแล้วก็แค่นี้แล้วกันนะครับบ๊ายบาย